ลาลาลา ทดสอบ skill สายฟ้าของเราดีกว่า Thunder ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ก็เห็นเราก็สามารถ skill ได้ไม่ใช่เหรอ อ้าวจิ้มมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ผมใช้ skill ไม่ได้ เฮ้ยเสื้อก็ยังไม่ซัก ใครถาม คุยกับตัวเอง เอาละโอเคโอเค เพราะที่ skill ใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาลบล้าง skill กันในหมดแล้วทั้งหมู่บ้านเนี้ยไม่มีใครใช้ skill ได้หรอก ก็แสดงว่าเราไม่มี skill ใช้แล้วเหรอ ใช่แล้วแหละ งั้นข้าต้องไปก่อนนะ อ้าวทำไมอ่ะ เพราะว่าเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วลูกข้าตาย แล้วไงต่อ เล่าให้ฟังเฉยๆ มันน่าเสียใจไหมล่ะ ก็อยู่นะ เฮ้ยไอจิมไม่ทักทายกันเลยเหรอ เฮ้ยใครวะเนี่ย เอ้าจำไม่ได้อีก โอ้ยนะแล้วเป็นใครเนี่ย ก็พี่เองไง ผมไม่มีพี่ไม่ใช่เหรอ เองมี ก็ข้าไงพี่ โม ลูกอย่าลืมนะว่า ลูกมีพี่อยู่คนนึงแต่ลูกจำไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ใช่ก็เลยพากลับเนี่ย ทำไมพี่พูดเร็วจัง เป็นปกตินะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะไปก่อนแหละสวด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 นั่นใครอ่ะ พ่อมดอันดับ3ชื่อพ่อมดเท่แต่โดนทหารฉีดสีน้ำรุ้งใส่ก็เลยเป็นพ่อมดเสื้อรุ้งไปเลย เสื้อก็ยังไม่ได้ซัก คนหมู่บ้านนี้ใช้ skill ไม่ได้แล้วใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> ก็ฉันเป็นคนประดิษฐ์ผงลบล้าง skill เองไงล่ะเหมือนมันก็สารที่สารยานอนหลับแล้วก็สารลบล้าง skill ด้วย ทำอย่างนี้ทำไม ทำเพื่อความสนุกของข้าเอง งั้นพี่จะเป็นฝั่งร้ายนะผมจะเป็นฝั่งดีเอง แล้วแต่เลย เอาลูกทั้งสองคนรู้จักกันแล้วเหรอ แม่พี่คนนึงเป็นฝั่งร้ายไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่พ่ออีฝั่งพี่นะทำไมอ่ะ แม่ด้วย
ลาก่อย
เฮ้ย มีอะไรให้ข้าช่วยไหมจิมจัดการสองผู้ใหญ่คนนี้ให้หน่อย ได้เลยมีดีอะไรเข้ามาเลย โอมแทงเข้าให้ อาเฮือ
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย อาเฮือ
โอ้ดีดีดีนี่ ต้องเจอชุดนี้หน่อย จริงๆข้าไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ แล้วเป็นอะไรล่ะ ไม่ดีอะไรส่งไม้หมดเลย จิบจอยมาก จะทำให้เก่งตัวหน่อยเลย เดี๋ยวโชว์ของดี โอม ข้าเอง ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า พี่เป็นนกเหรอ ใช่แล้ว นี่มันเอาไว้ป้องกันตัวตัวเองสินะ เก่งกล้าซะขนาดนี้ต้องเจอ ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ดูป๊าบเดียวก็รู้เลย แล้วเป็นอะไร ข้าเป็นนกยักษ์ยังไงล่ะ แต่ข้าแค่เผยตัวแค่นี้ก่อน <laughs> เฮ้ย ฉันตามหามันตั้งเป็นสิบสิบปี มาเจอแกที่นี่สินะ ไม่ได้เจอกันนะพอมาเท และที่เราสู้กันและ ท่านก็แพ้ นั่นมันคราวก่อนเมื่อ20-30 ปีที่แล้วนู่น ตอนนั้นข้ายังกระจอกอยู่ ตอนนี้ข้าเก่งขึ้นแล้วแต่ท่านไม่ถอยตัวหน่อยเลยโจมตีอาเฮือ อาเฮือ อาเฮือ โอ้ยน้ำทิ่มโอ้ย ผมจะไม่ไหวแล้วนะ ดีนะที่ข้ายังทนได้อยู่ เก่งขึ้นจริงๆด้วย เพื่อนมานี่หน่อยดิ เพื่อนอะไรของแกฮะ ว่าไงจิ้มโปรดติดตามตอนต่อไป